กราบทักทายสบายดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับทีมงานสายเสมอคือเก่าครับทีมงานบ่าวโดมลูกดกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสายครับน้ำเหมาะมีเอินมามีได้ครับพี่น้อง ก็ขอกล่าวครับสวัสดีพี่น้องไปทั่วโลกนะครับเด้อ ไปทั่วโลกเลย ก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทั่วโลกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเกี่ยวเขาคือเก่าครับพี่น้องเกี่ยวเขา แถวๆเลาะหน้าหนองหูลิงนี่แหละครับพี่น้อง ก็ แดดบ่ฮ้อนมาบ่ได้ครับทีมงานนี่แพ้น้ำหมอกครับ สบายดีคู่สู่ทุกคนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านพี่น้องเกี่ยวเขาละไปครับ บ้านบ่าวโดมลูกดกนี่ เริ่ม กำลังเร่งเลยครับกำลังเร่งเลย กำลังเร่งครับพี่น้อง คือเก่าคือหลังนะครับเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเขาคือเก่าครับช่วงนี้เกี่ยวเขาสักก้อนครับ กราบขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้เกียรติเขามาเบิงชม ช่องบ่าวโดมลูกดกครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวเจ้าครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวแน่ข้าวเจ้าแน่ครับปนกันไป ฮ้อนคักครับพี่น้องฮ้อนหลายหลายครับสองมือสามมือแล้วครับพี่น้อง ว่ามันฝนสิตกครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ แต่ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่ครับบ่ทันตกครับพี่น้องมีแต่ฟ้ายิกคิวฟ้าเหลื่อมซื่อๆ ครับ ก็ กราบทักทายไปถึงเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ เว้าผู้ลาวแน่ เว้าผู้ไทยแน่ พูดไทยนำ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดซับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อคุยได้ครับพี่น้อง ก่อนขี้ฟ้าหลายครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนขี้ฟ้าหลายคักครับพี่น้อง รัศมีแสงยามค่ำครับพี่น้อง ใกล้มืดแล้ว ของทุ่งนา เหลืองอร่ามครับพี่น้อง